สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ มาแวะซื้อ มาหา มาซื้ออุปกรณ์นะ มาซื้ออุปกรณ์ไรเดอร์วิ่งไลน์แมน นะครับ มาหาซื้อเออร้านหุ้มกล่องซิ่งนะ หุ้มกล่องซิ่งรังสิต นะครับ ก็ ก็มาหาซื้ออุปกรณ์วิ่งงานไรเดอร์ จะจะจริงจังกับงานละ เพราะมัน ถ้าจริงจังแล้วรายได้มันค่อนข้างดีนะ ถ้าขยันนะ ถ้าขยันรายได้ค่อนข้างดีเลย น่าจะ สามารถถ้าขยันจริงๆนะ ถ้าขยันได้ตลอดนะ ก็สร้างตัวได้สบายนะ อาชีพนี้ก็ไม่ใช่อาชีพที่ ที่จะ ไม่ไม่ได้สักทีเดี๋ยวรับออเดอร์ก่อน
ลูกค้ามีสมาชิกไหมคะ ของลูกค้าหกสิบห้าบาทค่ะ
สักครู่นะครับ สักครู่
ลูกค้าพอจะมีห้าบาทไหมคะ มี มีเป็นเหรียญบาทนะลูกค้า สิบห้าบาท ขอโทษด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ จริงเหรอเนี่ย จริง
โอเค ก็ อ่า ตั้งแต่ กินกาแฟไม่ค่อยได้นะ แล้ว มันเวียนหัว แล้วมันเหมือนแพ้กาแฟมานานแล้ว มาน่าจะ รวมสิบปีแล้วมั้ง มาสัก อืม ร่วมๆสิบปีแต่อาจจะไม่ถึงดีอะ ก็วันนี้ก็เป็นการลองมากินครั้งแรก ลองมากินดูในรอบในรอบหลายๆปี สิบปี ห้าปี สิบปีนะ ดูซิว่าอาการแพ้ยังจะอยู่เหมือนเดิมไหม เพราะตอนแรกผมแพ้กาแฟนะ อยู่ดีมันก็แพ้นะ แต่ก่อนก็ ก็เคยกินอยู่นะ ก่อนหน้านี้ตั้งแต่เด็ก ก็จะกินไมโลผสมกาแฟกินอะไรเงี้ย ก็กินได้นะ แต่พอมาช่วงระยะเวลาหนึ่งมัน เมื่อย้อนไปเมื่อสัก เจ็ดแปดปีที่แล้วอะไรเงี้ย สิบปีเงี้ย มันกินไม่ได้เลย เดี๋ยวจะลองกินอีกทีนึง มาอยู่ร้านกาแฟ พันไทยคอฟฟี่นะ ก็มา แถวๆเนี้ย ร้านหุ้มกล่องซิ่งจะมาซื้ออุปกรณ์วิ่งงานไลน์แมนไรเดอร์ ไม่รู้จะได้อะไรบ้างนะดูก่อน เพราะว่า เพราะว่าของที่สั่งไปยังไม่มาแต่ว่าเดี๋ยวจะซื้อ หาซื้ออุปกรณ์ก่อนคือ อยากมาดูอ่ะคือซนอ่ะพูดง่ายๆซน <laughs> เป็นคนซนนะเป็นคนอยากรู้อะไรก็คือ ก็คืออยากรู้อ่ะเราอยากรู้เราอยากดูเราอยากอะไรเงี้ย
เดือนสี่ครั้งหนึ่งเดือนหกครั้งหนึ่ง
นะ ก็
อะไรนะ ยังยังยังแต่หนูดูวันที่ตั๋วเครื่องบินถูก
แล้วหลอด
ว่าจะลงวันอะไร แต่หนูว่า ว่าจะกลับให้ตรงกับวันเกิดตัวเองอะพฤหัสศุกร์เสาร์อะไรเงี้ย แต่ปีนี้หยุดวันอาทิตย์ ถ้าหนูเลือกอะนะ จะกลับวันพฤหัส
สั่งเป็นไอ้นี่นะ กาแฟไอ้ สามทหารเสือ มันจะเป็นกาแฟนมแล้วก็ ช็อกโกแลตสามทหารเสือของ พันไทยคอฟฟี่นะกาแฟพันไทยนะ
ว่าวันไหนถูก
อืม ก็ อร่อยดีแต่ดูเดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะเวียนหัวไหม
เดือนสี่ครั้งหนึ่งแล้วก็
รอร้านเปิดนะรอร้านเปิดก็มานั่งกินกาแฟก่อน รอร้านหุ้มกล่องซิ่งเปิดก่อนยังเขายังไม่เปิดเขากำลังเปิดอยู่
เดือนสี่ก็กลับ เดือนสี่ก็
ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับจะบอกว่ามานั่งกินกาแฟ ออกกำลังกายเสร็จแล้วก็มานั่งกินกาแฟแล้วก็เดี๋ยวรอร้านหุ้มกล่องซิ่งเปิด หุ้มกล่องซิ่งเปิดก็
ไม่เป็นไรค่ะ
ซื้อของหาซื้อของอะไรเสร็จก็เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยเปลี่ยนเสื้อผ้ากลางทางนี่แหละแวะปั๊ม ล้างหน้าล้างตาทาครีมใหม่อีกรอบนึงแล้วก็ แต่งเครื่องแบบไลน์แมนแล้วก็ ลุยงานเลย อาจจะลองวิ่งงานรอบ ไอ้นี่อยู่นะ เดี๋ยวลองวิ่งย่านนี้ดูก่อนนะ ดูเหมือนร้านเยอะเหมือนกันนะร้านย่านย่านเนี้ย เดี๋ยวลองวิ่งดูไม่รู้จะได้ จะได้ incentive เปล่าไม่รู้มันเข้าเขตหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน โอเคเดี๋ยวถาม ไรเดอร์ก่อน นี่พอดีมีไรเดอร์มาพอดีเดี๋ยวถามเขาว่าแถวนี้ได้อินไหม ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับบ๊ายบาย สู้ๆไลน์แมนบ้าพลังนะฝากติดตามด้วย ครับ